เคยสงสัยไหมครับว่ามันจะเป็นไปได้หรอ ที่กองทัพทั้งกองทัพจะพ่ายแพ้ราบคาบด้วยศรเพียงดอกเดียว ในเรื่องราวของรามเกียรติ์ตอนที่เราจะมาดูกันวันนี้ เราจะได้เห็นคำตอบของคำถามนี้กันแบบเต็มๆตาเลยครับ เสียงร้องขอความช่วยเหลือที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ดึงเราเข้าไปสู่ใจกลางของหนึ่งในสมรภูมิที่ต้องบอกว่าดุเดือดที่สุดในสงครามกรุงลงกาเลยก็ว่าได้ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยถูกควบคุมโดยแม่ทัพคนใหม่ที่น่าเกรงขามมากๆครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่การปรากฏตัวของยอดนักรบที่เก่งที่สุดของกรุงลงกา ไปดูอาวุธสุดยอดของเขา แล้วก็ไปจนถึงการแทรกแซงจากสวรรค์ที่จำเป็นต้องใช้เพื่อหยุดยั้งมันให้ได้ครับ หลังจากที่กุมภกันผู้เป็นอาต้องพ่ายแพ้ไป ทศกัณฐ์ก็เลยต้องเรียกไพ่ใบสุดท้ายออกมาครับ นั่นก็คืออินทรชิต บุตรชายที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง เพื่อหวังจะพลิกสถานการณ์สงครามให้ได้ อินทรชิตนี่ไม่รอช้าเลยครับ พอได้รับคำสั่งก็ประกาศก้องเลยว่า จะต้องล้างแค้นให้ได้ ว่าแล้วก็ขึ้นราชรถเทียมสิงห์นำทัพอสูรของตัวเอง ตรงดิ่งเข้าสู่สมรภูมิทันที เพื่อจะไปเผชิญหน้ากับกองทัพของพระลักษมุนแบบตัวต่อตัวเลย เอาละครับ มาถึงการประจันหน้ากันครั้งแรก ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันพิสูจน์ให้เห็นกันจัดจะเลยว่า อินทรชิตเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่คนละระดับกับที่เคยเจอมาทั้งหมดเลยครับ จุดที่น่าสนใจมากๆของฉากนี้ก็คือ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า แม่ทัพทั้งสองฝั่งเนี่ย โอ้โห แทบจะไม่มีใครเอาลงได้เลยจริง ๆ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะมันบอกเราว่า เฮ้ย สงครามครั้งนี้มันวัดกันที่กำลังอย่างเดียวไม่ได้แล้วล่ะ มันกำลังจะนำไปสู่แผนการรบที่มันซับซ้อน แล้วก็อันตรายกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยค่ะ อินทรชิตรู้ตัวดีครับ เลยไปทูลทศกัณฐ์ว่าจำเป็นต้องขอถอยทัพไปทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ก่อน เป็นเวลา 7 วันเต็มๆเลยนะ เพื่อจะประจุพลังที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ลงไปในศรนาคบาศซึ่งเป็นศรศักดิ์สิทธิ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากอสรพิษนั่นเอง ทีนี้เพื่อที่จะถ่วงเวลากองทัพของพระรามเอาไว้ ในระหว่างที่พิธีกำลังดำเนินอยู่ ทศกัณฐ์ก็เลยส่งญาติที่ฝีมือเก่งกาจสองคนออกไปรบขัดตาทัพไปก่อนครับ แล้วตรงนี้แหละครับ ที่แสดงให้เห็นถึงขุมกำลังสำรองของทศกัณฐ์ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะขนาดแม่ทัพที่ส่งมาแค่เพื่อซื้อเวลาเนี่ย ก็ยังสามารถผลักดันทัพพระรามจนเกือบจะถึงขีดสุดได้เหมือนกัน มาดูกันต่อดีกว่าครับ ว่าแผนการเสริมสร้างพลังอำนาจนี้เนี่ยมันถูกขัดขวางอย่างชาญฉลาดได้อย่างไง แต่เรื่องมันก็ไปเข้าหูพี่เพกกุนซือของกองทัพพระรามเข้าจนได้ครับ พี่เพกเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าต้องหยุดพิธีนี้ให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ดังนั้นชามภูวราชแม่ทัพลิงที่มีเชื้อสายหมี ก็เลยถูกส่งไปทำภารกิจนี้ค่ะ เขาแปลงกายเป็นหมีตัวใหญ่ยักษ์บุกเข้าไปในสถานที่ประกอบพิธี แล้วก็ทำลายต้นโรทันจนพังไม่มีชิ้นดีเลย พอเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมา เหล่านาคก็ตกใจ คิดว่าเป็นเสียงของพญาครุฑศัตรูคู่อาฆาตของตัวเอง ก็เลยพากันหนีเตลิดเปิดเปิงไปหมดทำให้พิธีมันไม่สมบูรณ์ครับ ถึงจะโกรธจัดที่พิธีล้มเหลว แต่อินทรชิตก็ยังรู้ดีว่า ศรนาคบาสในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็ยังทรงพลังพอที่จะสร้างหายนะครั้งใหญ่ได้อยู่ดี ประเด็นสำคัญก็คือ ตอนนี้อินทรชิตมีอาวุธที่ทรงพลังนะ แต่ก็ไม่ถึงกับไร้เทียมทานซะทีเดียว เขาเลยต้องพึ่งพากลยุทธ์เข้ามาช่วย เพื่อให้ได้ชัยชนะมาครับ คือแผนของอินทรชิตนี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ เป็นแผนลวงซ้อนลวงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจทำให้กองทัพวันล้อสับสน แล้วก็เปิดช่องว่าง เพื่อให้แน่ใจว่าศรนาคบาศของเขาจะพุ่งเข้าเป้าแบบเต็มๆ ไม่มีพลาด แล้วภาพที่เกิดขึ้นก็คือ ศรเพียงดอกเดียวที่ยิงออกไปเนี่ย มันกลับกลายร่างกลางอากาศครับ กลายเป็นกองทัพอสรพิษนับแสนแสนตัวพุ่งถล่มลงมาในสนามรบ เหมือนกับเป็นหายนะที่มีชีวิตเลยทีเดียว เหล่านาคก็เข้าจู่โจมทันทีครับ กัดแล้วก็รัดพันนักรบทุกคนในกองทัพ ไม่เว้นแม้แต่พระลักษมุนทำให้ทุกคนสลบ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ นอนแน่นนิ่งกันอยู่กลางสนามรบเลย มีแค่พี่เพกคนเดียวเท่านั้นครับที่ไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่ามีสายเลือดอสูรคุ้มครองอยู่ อินทรชิตเห็นแบบนั้นก็เลยเหาะลงมาจากก้อนเมฆเพื่อจะมาเยาะเย้ยอาของตัวเองที่หนีไปเข้ากับฝ่ายศัตรู หลังจากประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ อินทรชิตก็กลับเข้าเมืองไปเลยครับ ทิ้งกองทัพที่พ่ายแพ้ย่อยยับ ให้นอนรอความตายอยู่เบื้องหลัง แต่พิเภกไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะเขารู้ดีว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่ง สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะต่อกรกับอำนาจของพญานาคได้ เขาจึงรีบทูลแนะนำให้พระรามยิงศรพิเศษขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่ออัญเชิญสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ที่เหล่าพญานาคต้องหวาดกลัวจนถึงขีดสุด แล้วพญาครุฑก็มาถึงครับ มาเร็วเหมือนกับสายฟ้าฟาดเลย โฉบลงมาเหนือสนามรบ แล้วก็ใช้พลังอำนาจแห่งสวรรค์เข้าจิกตี ขับไล่ฝูงนาคจนแตกกระเจิงไปหมดเลยครับ เป็นการปลดปล่อยกองทัพจากพันธนาการ แล้วก็พลิกสถานการณ์ของศึกนี้อีกครั้ง พอรุ่งเช้าเมื่อได้รับน้ำค้าง ชุบชีวิตพระลักษมุน แล้วก็กองทัพทั้งหมด ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมที่จะสู้ต่อครับ ซึ่งข่าวการฟื้นคืนชีพอย่างปาฏิหาริย์นี้ ก็ไปถึงหูอินทรชิตกับทศกัณฐ์ทำเอาสองพ่อลูกโกรธจัดเลยครับ งานฉลองชัยชนะที่กำลังจัดอยู่ ก็ต้องหยุดชะงักลงทันที แต่อินทรชิตน่ะเหรอครับ ไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆ แน่นอน และได้เริ่มวางแผนทำพิธีกรรมครั้งใหม่ทันที เพื่อเสริมพลังให้กับอาวุธที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก นั่นก็คือ ศรพรหมศาสตร์นั่นเองครับ